ไก่ก็ได้เป็นพระพุทธเจ้า เพิ่นไปฝากไข่ไว้ไสบ่ข้อยก็นำหาบ่เห็น อันต่อไปมันยัง
หมดแล้วครับ
โอเต
กัสสโป
โอแปลว่าเต่า เต่าก็ได้เป็นพระพุทธเจ้า โอถือเต่าเป็นพ่อเป็นแม่ ต่อไปเลย
โคตโม
โค
โ
โอ้ยโค ถืองัว เป็นพ่อเป็นแม่
อริยเมตไตโยได้ครับ
อันสุดท้ายอริยะนี่ ถืออันราชสีห์เป็นพ่อเป็นแม่ แปลว่ามีฤทธิ์แห้งกว่าโม จึงตั้งเลยว่านะโมพุทธายะพุทธนี่แม่นี่ยัง เป็นคาถาหาพระองค์ประจำของเพิ่น ภาวนาก็ได้บุญ เป่าซ้ายไปขวาเป่าขวาไปซ้ายก็ได้ยะท่าบทโมนะ กันได้เมื่อเจริญรุ่งเรือง หมุนทั้งหาอย่างนี่ค่ะบรรลุอรหันต์ อรหันต์มันไกลโพดเอาอะไร เปิดไข่ของโมนี่เปิดขึ้นเห็นโหลดโทรศัพท์ก็ได้
<laughs> แม่นอยู่
แปลว่าอรหันต์ อรหันต์สมัยใหม่นี่โอ้ย พ่อก็เดี๋ยวเลยฮอด เห็นหอดมัดโลกโลดโอ้ เอาเครื่องทิพย์ของมันเทวดามาใส่ ข้าเจ้าก็ได้สูนบ่แห้งเนาะพวกมนุษย์เอาเครื่อง ทิพย์ของพวกมาใส่ อยากไปอวกาศก็ทำท่า ขึ้นนั่นขึ้นนี่จะไปหอดไส โลกนี่มันก็หลายโลกอยู่ มันหมื่นจักรวาลหมื่นโลกธาตุ จักมันหน่วยไหนนะ โลกมนุษย์เป็นที่สวนร่วม เป็นที่สร้างบุญ เป็นที่สร้างกรรม เป็นสวนลุกเป็นศูนย์รวม
โอ้
<coughs> ของอัน โลกมนุษย์
สวนร่วม
บัดนี้นิพพานเป็นศูนย์รวมของอรหันต์บัดนี้ ปฏิบัติจากโลกนี้แล้วก็ดี บางจิตก็ไปสู่สวรรค์ บางจิตก็ไปสู่พรหมโลก บางจิตก็ไปสู่โลกพระนิพพาน โลกพระนิพพานนี่บ่มีตัวมีตน มีแต่ความสุขพะนะ โลกมนุษย์นี่มันมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเดินสายไปทางมนุษย์หิริโอตตัปปะ ที่เดินทางไปสวรรค์ก็ทานศีลภาวนา คันอยากเป็นพรหมก็ภาวนาธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ ไปเกิดเป็นพรหม โลกมนุษย์เป็นศูนย์จุดรวม บุคคลที่ไปสู่ สถานที่ต่างๆ คล้ายๆกับว่าสนามเครื่องบินนี่ล่ะ เฮาสิไปต่างประเทศก็ไปหม่องเดียวน่ะ ก็บินไปหม่องนั้น บินไปหม่องนี้ จุดศูนย์กลางโลก คือโลภะ โทสะ โมหะ หุ้มห่อจิตใจสมองเฮาอยู่ ให้เกิดเป็นร้อยชาติแสนชาติก็ได้ คันเฮาละโทสะโมหะเมื่อใดก็เป็นอรหันต์เมื่อนั้นล่ะพะนะ ว่ามันหันดิ
หลวงปู่ละได้แล้วบ่ครับ
<laughs> โอ้ย แฮงหนา
<laughs>
<laughs> เห็นหลายได้แฮงอยากได้หลาย <laughs> คอยละไปนะ ทุกคนทุกวิญญาณก็ได้ อยากไปสู่หม่องใดก็คอยภาวนาเอา ภาวนาเกิดทั้งทานแน่ รักษาศีลแน่ ภาวนาแน่ ทานต่อไปก็จะมีอานิสงส์บ่ทุกข์บ่ยาก เกิดเป็นคนก็บ่ทุกข์บ่ยาก เกิดในเทวดาก็บ่ทุกข์บ่ยาก ศีลก็เป็นผู้รูปหล่อ เกิดเป็นเทวดาก็รูปหล่อ เกิดหนังก็เป็นรูปหล่อ แสดงหนังก็ได้ ว่าซั่น <laughs> ผู้รักษาศีล
สาธุ
ภาวนาอันใดก็ได้บุญหมด พุทโธก็ได้บุญ อยากไปเมืองสวรรค์ก็ได้บุญ ไปภาวนาไปโลกพระนิพพานก็มีแต่ความสุข สุดท้ายนี่ขอให้ท่านทั้งหลายปรารถนายังมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ สุดท้ายนิพพาน ขอให้ได้ดังความปรารถนาทุกตัวตน บ่ให้อึดให้อยาก เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ